ສະບາຍດີ LT Vision รางรถไฟเดี่ยวไร้คนขับฝีมือจีน ทดสอบวิ่งในกรุงเทพ ณ การประชุมการผลิตโลกปี 2022 ที่จัดขึ้นณนครเหอเฝยมณฑลอันฮุย ทางตะวันออกของจีน ช่วงวันที่ 20-23 กันยายนนี้ มีการจัดแสดงอุปกรณ์และเทคโนโลยีชั้นสูงมากมายครับ หนึ่งในนั้นก็คือรถไฟรางเดี่ยวแบบวิ่งคร่อมไร้คนขับ ที่ดึงดูดความสนใจจากผู้คน รถไฟรางเดี่ยวแบบวิ่งคร่อมไร้คนขับดังกล่าวเป็นผลงานของบริษัทระบบขนส่ง CRRC ฝูเจิ้น อันสตอม ซึ่งกำลังถูกทดสอบบนทางรถไฟสายสีชมพูของกรุงเทพมหานคร ที่มีกำหนดเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการภายในปี 2023 นี้ บริษัทได้ลงนามสัญญากับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสายสีชมพูของกรุงเทพมหานครเมื่อปี 2017 ซึ่งระบุการจัดหาขบวนรถไฟฟ้ารางเดี่ยวแบบวิ่งคร่อม 72 ขบวน 288 ตู้ ที่ถูกออกแบบและผลิตด้วยเทคโนโลยีไร้คนขับอัตโนมัติเต็มรูปแบบและผ่านมาตรฐานสากล ท่านสุยไห่ต้า ประธานบริษัทได้เปิดเผยครับ ว่ารถไฟฟ้ารางเดี่ยวใช้พื้นที่น้อยกว่ารถไฟฟ้าใต้ดินแบบดั้งเดิม ทั้งยังสามารถปรับเปลี่ยนง่ายกว่าและถูกกว่า ใช้ต้นทุนสร้างเพียง1 ใน 3 ของการสร้างทางรถไฟใต้ดิน รวมถึงช่วยลดความแออัดทางการจราจรในเมืองด้วยวิธีการอันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จุดเด่นอีกหนึ่งประการของรถไฟรางเดี่ยวนี่ก็คือเทคโนโลยีไร้คนขับ ซึ่งสามารถขับเคลื่อนอัตโนมัติเต็มรูปแบบภายใต้ชุดคำสั่งควบคุม โดยอนาคตยังจะสามารถติดเครื่องตรวจสอบขบวนรถออกวิ่ง และหยุดจอดด้วยตัวเอง รวมถึงวิ่งกลับอู่ทำความสะอาดขบวนรถ และหยุดพักอัตโนมัติ ปัจจุบันครับมีการจัดส่งรถไฟฟ้ารางเดี่ยวแบบวิ่งคร่อมนี้แก่กรุงเทพมหานครประมาณ 260 ตู้แล้ว เพื่อทดสอบบนทางรถไฟสายสีเหลือง ความยาว 30 กิโลเมตร และสายสีชมพูความยาว 34.5 กิโลเมตร โดยคาดว่าการจัดส่งรถไฟจะครบถ้วนตามคำสั่งซื้อภายในสิ้นปีนี้ นายสุรพงษ์เลาหะอัญญา กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครจำกัด มหาชน หรือ BTSC ได้เปิดเผยครับว่า BTSC ซื้อรถไฟฟ้าจากจีนมานานกว่า 10 ปีแล้ว โดยความเชื่อมั่นในคุณภาพของผลิตภัณฑ์จากจีน ซึ่งมีเทคโนโลยีการผลิตยอดเยี่ยม และสิ่งสำคัญอย่างห่วงโซ่อุปทาน อันหนึ่งครับ บริษัทระบบขนส่ง CRRC ฝูเจิ้น อันสตรอม จำกัด มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองอูหู มณฑลอันฮุย ก่อตั้งเมื่อปี 2014 มีกำลังการผลิตรถไฟฟ้ารางเดี่ยวแบบวิ่งคร่อม 200 ขบวน และรถไฟฟ้าขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ APM 100 ขบวนต่อปี ซึ่งส่วนใหญ่ถูกส่งออกไปยังไทย สิงคโปร์ มาเลเซีย และบราซิล แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี